บทที่ 107 ยินดีต้อนรับบอลหิมะ โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ความมั่นใจในการโต้คลื่นทะเลกำลังค่อยๆหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับน้ำแข็งหิมะที่อยู่ใต้แสงอาทิตย์ไม่มีผิด นิวเซนไม่ได้พูดเกินความจริงเลยแม้แต่น้อย ความยากของกีฬาโต้คลื่นนั้นแตกต่างกับการเล่นเจ็ตสกีน้ำราวฟ้ากับดิน แค่ชินสือโอพายกระดานโต้คลื่นไปหายอดคลื่นทะเลก็เสียเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมง กระดานโต้คลื่นได้ถูกน้ำทะเลที่ขึ้นลงซัดจนพลิกคว่ำตลอดเวลาและตัวเขาก็ถูกซัดจนลอยขึ้นอย่างเบาหวิว สุดท้ายก็พายมาถึงบริเวณรอบๆยอดคลื่น ชินสือโอเพิ่งจะปีนขึ้นไปบนกระดานโต้คลื่น ผลคือเขาไม่สามารถที่จะออกแรงปีนขึ้นไปได้และถูกซัดจนพลิกคว่ำลงไปในน้ำอีกครั้ง หลังจากที่เล่นอยู่เกือบ1 ชั่วโมง ชินสือโอก็ได้เผยให้เห็นปฏิกิริยาต่างๆที่น่าตลกของนักโต้คลื่นมือใหม่ สุดท้ายเมื่อหมดปัญญาเขาจึงใช้การเรียกจิตสำนึกโพไซดอนออกมา จิตสำนึกโพไซดอนสามารถรับรู้ถึงจังหวะของคลื่นทะเล ทำให้เขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงของน้ำทะเลได้ก่อน นอกจากนั้นยังสามารถทำได้แม้กระทั่งทำให้น้ำทะเลขึ้นลงตามความคิดของเขา ขณะที่เขาขึ้นไปบนกระดานโต้คลื่นลมในทะเลก็ได้สงบลง ทำให้ในระยะแรกที่ยืนก็ได้ถูกคลื่นเล็กๆผลักเคลื่อนไหว แต่หลังจากที่ยืนได้อย่างคงที่แล้วนั้นคลื่นทะเลลูกใหญ่ก็ได้เคลื่อนที่ขึ้นลงเข้ามา นี่คือการกระทำที่ทุจริตและเมื่อมีคนอยู่มากๆจะไม่สามารถใช้มันได้ เมื่อถูกคนอื่นพบว่าคลื่นที่อยู่รอบข้างเขามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแปลกประหลาดก็จะทำให้เกิดความยุ่งยาก ที่สำคัญที่สุดก็คือ หลังจากที่จิตสำนึกโพไซดอนปรากฏขึ้น บอลหิมะปลาทูน่าครีบเหลืองและปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหนือก็ได้พุ่งเข้ามาอย่างเร็ว ปลาทูน่าครีบเหลืองและปลาทูน่าครีบน้ำเงินเหนือยังพอที่จะปรากฏตัวออกมาได้เพราะพวกมันซ่อนตัวอยู่ในน้ำทะเล แต่บอลหิมะนั้นซุกซนมากมันโผล่หัวขึ้นมาและร้อง อู้อู้ว่ายล้อมรอบชินสือโอไว้อย่างต่อเนื่อง มันใช้ปากพ่นน้ำทะเลขึ้นไปและพ่นลงมาที่ใบหน้าของชินสือโอ ชินสือโอถูกมันพ่นน้ำใส่จนเกือบจะตกลงไปในน้ำ เขาจึงรีบนั่งลงบนกระดานโต้คลื่น บอลหิมะเห็นเขานั่งลงไปจึงนึกว่าเขาอยากที่จะเล่นสนุกกับตัวเองมันจึงเอาปลาคาฟอพุ่งขึ้นมาจากน้ำและใช้หน้าผากถูไปที่ตัวของชินสือโอ ชนให้เขาตกลงไปในน้ำ อู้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  บอลหิมะมีความสุขที่ได้ชำระล้างอยู่ในน้ำทะเลกับชินสือโอ ในแววตาของมันปรากฏให้เห็นถึงความเปล่งประกายด้วยความสุขและล้อมไปมาที่ตัวเขาอย่างต่อเนื่อง มันมักจะใช้หน้าผากชนเขาหรือใช้หางตีเขา ชินสือโออยู่ในน้ำและปลอบบอลโยนหิมะไว้ นานแล้วที่เจ้านี่ไม่เจอกับเขาจึงรู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษทำให้เขาใจไม่แข็งพอที่จะใช้จิตสำนึกโพไซดอนขับไล่มันออกไป เด็กทั้งสี่คนที่อยู่บนฝั่งได้เห็นวาฬเบลูก้าน้อยเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เห็นบอลหิมะที่เจริญเติบโตภายใต้การปรับแก้อย่างเป็นพิเศษจากจิตสำนึกโพไซดอน ผิวของมันวาวเกลี้ยงเกลาผิวขาวราวหิมะเมื่อปรากฏบนพื้นผิวน้ำ แค่ถูกแสงของดวงอาทิตย์ส่องก็เกิดความแวววาวระยิบระยับ ราวกับสวมชุดอัญมณีเพชรไม่มีผิด ดูแล้วน่ารักอย่างสุดขีด ว้าวสวยมากจริงๆนี่คือโลมาเผือกเหรอ กอร์ดอนจ้องมองอย่างตาโตและตะโกนออกมา มิเชลจ้องมองที่ความน่ารักเจ้าตัวขาวอย่างไม่กระพริบตาและเอ่ยขึ้นว่า ไอ้โง่โลมาเผือกจะใหญ่ขนาดนี้เหรอ นี่คือวาฬเบลูก้าน้อย โดยปกติเมื่อซีมอนสเตอร์ชาร์กและคนอื่นๆได้ออกเรือไปในทะเลก็สามารถพบเห็นวาฬเบลูก้าน้อยได้บ่อยๆ ดังนั้นเขาจึงเห็นจนชินตาและพวกเขายังรู้อีกว่ามันชื่อบอลหิมะ บอลหิมะปฏิบัติต่อคนอย่างเป็นมิตร เมื่อเจอกันพวกมันจะกระโดดออกมาและร้อง อู้อู้ เพื่อเป็นการทักทาย โดยทั่วไปเมื่อออกทะเลพวกเขาจะบรรทุกกุ้งแม่น้ำเอาไว้บนเรือบ้างเล็กน้อย บอลหิมะชอบกินสิ่งนี้มากซีมอนสเตอร์และชาร์กป้อนให้มันกิน 3-4 ครั้งจนได้รับมิตรภาพที่ดีจากมัน มันจะเป็นฝ่ายเข้ามาใกล้เรือเองแอและเล่นกับพวกเขา เมื่อเห็นพวกเด็กๆชอบชาร์กเลยพูดแนะนำเล็กน้อยและสุดท้ายก็เอ่ยออกมาว่า ฉันจะพาพวกเธอเข้าไปดูใกล้ๆบอลหิมะเป็นมิตรมากนะ มันจะชอบพวกเราไหม เชอร์รี่เอ่ยถามอย่างกังวล ถึงอย่างไรชาร์กก็เป็นพ่อคนแล้วจึงยังคงมีความรักแบบพ่อ เขานั่งยองๆลงสางผมให้กับเชอร์รี่ และเอ่ยขึ้นว่า พวกเรายังชอบเธอเลยบอลหิมะก็ต้องชอบพวกเธอเหมือนกัน เจ็ตสกีนั้นลำใหญ่และกว้างหลังจากที่ชาร์กติดเครื่องแล้วก็เอาเด็กสองคนนั่งอยู่ข้างหน้าตัวและอีกสองคนนั่งอยู่ข้างหลัง จากนั้นก็ขับเข้าไปในทะเล นิวเซนก็ได้ขับเจ็ตสกีเข้าไปใกล้บอลหิมะเช่นกัน และโบกมือเอ่ยทักทายขึ้นว่า ไฮบอลหิมะมาอาบน้ำให้ฉันหน่อย บอลหิมะจึงดำลงไปในน้ำและปรากฏตัวขึ้นมาที่ข้างๆนิวเซน มันเปิดปากพ่นน้ำทะเลขึ้นไปนิวเซนจึงหัวเราะชอบใจออกมา เมื่อชาร์กได้ขี่เจ็ตสกีเข้ามาใกล้ ชินสือโอจึงว่ายเข้าไปอุ้มเชอร์รี่ลงมา พวกเด็กๆต่างก็ว่ายน้ำได้หมดแต่ถึงอย่างไรกำลังในร่างกายของเด็กก็ยังน้อย เด็กผู้ชายทั้ง3คนก็ได้กระโดดลงมาจากเจ็ตสกี บอลหิมะชะโงกมองและว่ายน้ำเข้ามา ชินสือโอให้เชอร์รี่ขี่หลังเขาไว้และตะโกนออกมาว่า บอลหิมะว่ายช้าๆลงหน่อยนี่คือเชอร์รี่แกจะต้องจำเธอไว้ ผิวของวาฬเบลูก้าจะมีน้ำเมือกเคลือบอยู่หนึ่งชั้น ข้อแรกก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปกป้องพวกมัน ให้พวกมันได้ขึ้นมาบนผิวน้ำและรับแสงจากดวงอาทิตย์ อีกข้อหนึ่งคือเพื่อลดค่าประสิทธิ์แรงเสียดทานจากน้ำทะเลซึ่งจะทำให้พวกมันว่ายน้ำได้อย่างสบายตัว แต่ด้วยเหตุนี้คนจึงไม่สามารถนั่งอยู่บนตัวของมันได้อย่างมั่นคง ชินสือโอทำได้แค่จับเชอร์รี่ไว้ เมื่อบอลหิมะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำถึงจะให้เธอนั่งได้อย่างคงที่ พาวอลิสและเด็กอีกสองคนจึงได้ว่ายน้ำเข้ามา เมื่ออยู่ตรงหน้าของบอลหิมะพวกเขาจึงมีจิตใจที่ไร้เดียงสาแบบเด็กๆ พวกเขาคอลูบคลำบอลหิมะอย่างใกล้ชิด บอลหิมะจึงว่ายน้ำส่ายไปมาซ้ายขวากับพวกเขา มีทั้งเสียงหัวเราะ ฮิฮิ และเสียงร้อง อู้อู้ อย่างเบิกบานใจ เมื่อเล่นได้สักครู่ชินสือโอจึงอุ้มเชอร์รี่ลงมา ตีไปที่หัวของบอลหิมะและเอ่ยขึ้นว่า โอเคเจ้าเพื่อนยากไปพักผ่อนเถอะวันหลังค่อยเล่นกันใหม่ ในตอนนี้ได้เกิดลมแรงและมีคลื่นสูง ในทะเลจึงมีความอันตรายมาก และเมื่อเป็นเช่นนี้จะทำให้รู้สึกเหนื่อยมากเวลาว่ายน้ำ บอลหิมะยังอยากที่จะเล่นสนุกกับเด็กทั้งสี่คนอยู่จึงทำให้เหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้น เด็กทั้งสี่คนก็เหนื่อยจนหายใจหอบกันหมดแล้ว จนต้องกลับไปพักที่เจ็ตสกีอยู่หลายครั้ง เมื่อได้ยินชินสือโอบอกว่าเลิกเล่นแล้ว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอาลัยอาวรณ์แต่ก็ได้เชื่อฟังเป็นอย่างดี พวกเขาจึงโบกมือให้กับบอลหิมะแล้วตะโกนพร้อมกันขึ้นว่า ลาก่อนเจ้าบอลหิมะเจอกันครั้งหน้าพวกเราจะเอาของอร่อยมาให้แกกิน จากนั้นชินสือโอก็พาเด็กๆขึ้นไปบนฝั่ง นิวเซนอยู่บนเจ็ตสกีและเอ่ยถามขึ้นว่า บอสยังอยากจะโต้คลื่นอีกไหม ลมได้พัดแรงมากยิ่งขึ้นทำให้คลื่นทะเลสูง 5-6 เมตรได้ก่อตัวขึ้นแล้ว คลื่นทะเลเช่นนี้ทำให้ดูแล้วน่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง หากซัดเข้ามาที่ตัวคนสามารถทำให้คนหมดสติได้ ดังนั้นเขาจึงส่ายหัวและเอ่ยออกมาว่า ช่างมันกลับไปกันเถอะถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้ว การเล่นอยู่แบบนี้ทำให้เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ราวกับอาหารเช้ายังเลือนรางอยู่ตรงหน้าแต่ก็มาถึงช่วงเวลากลางวันเสียแล้ว พฤติกรรมการบริโภคอาหารของแคนาดาเหมือนกับอเมริกาไม่มีผิด พวกเขาให้ความสำคัญกับโภชนาการของอาหารเช้าโดยหลักๆจะบริโภคอาหารที่มีโปรตีนและให้พลังงาน แต่ในตอนกลางวันนั้นค่อนข้างจะง่ายๆเพียงแค่กินให้อิ่มก็ใช้ได้แล้ว และเพราะว่าต้องทำงานและใช้ชีวิตมาทั้งวัน มื้อเย็นจึงเป็นอาหารมื้อหลักที่กินอย่างจริงจังที่สุด ชินสือโอก็ไม่ได้สนใจอาหารกลางวันสักเท่าไรและพวกผู้ชายก็เลือกที่จะดื่มเบียร์กันทุกคน ส่วนพวกเด็กๆกินน้ำผลไม้หรือนมวัว ส่วนอาหารที่พวกเขากินคือพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์หรือบะหมี่น้ำเกรวี่ของแคนาดา นอกจากนั้นก็ยังทำสลัดผลไม้อีกด้วย เชอร์รี่กับมิเชลไปเก็บผลไม้ พาวอลิสและกอร์ดอนไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์และพิซซ่า ที่ชินสือโอให้พวกเขาไปทำงานแบบนี้ ไม่ใช่เพราะว่าตัวเองขี้เกียจแต่เป็นเพราะเขาได้พบว่าเด็กทั้งสี่คนขาดความมั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างรู้สึกต้อยต่ำจึงจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังให้พวกเขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การติดต่อสื่อสารและการลงมือทำงานจึงเป็นวิธีการปลูกฝังเรื่องความมั่นใจในตัวเองได้อย่างดี เมื่อถือลูกเบอร์รี่กลับมาหนึ่งตะกร้า มิเชลลังเลที่จะพูดแต่สุดท้ายก็เขินอายและก้มหน้าลงโดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกมา เชอร์รี่จึงพูดขึ้นมาว่า ชินเหมือนกับต้นกล้าผักของพวกเราจะถูกตัวอะไรขโมยกินแล้ว ใบผักหลายใบได้แหว่งไปจนเกือบหมด อะไรนะ ชินซือโอถามอย่างสงสัยและพาชาร์กไปดูที่สวนผัก หลังจากที่ใช้พลังโพไซดอนปรับแก้แล้ว ผักเหล่านี้ก็เจริญงอกงามอย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นดินของฟาร์มปลานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังเต็มอิ่มไปด้วยน้ำฝน ต้นกล้าของผักเหล่านี้จึงเหมือนได้ใส่ปุ๋ยและเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง แผ่นใบอ่อนช้อยเขียวขจีดูแล้วเหมือนมีพลังที่น่าดึงดูด ก่อนหน้านี้ในแปลงผักมีตั๊กแตนอยู่เยอะมาก หลังจากที่เขาได้เลี้ยงลูกไก่เพื่อเอาไว้จับพวกมันอยู่หลายวัน ตั๊กแตนก็ได้หายสาบสูญไปหมดแล้ว จึงไม่น่าจะยังมีอะไรมากินผัก เมื่อพวกเขาไปเห็นที่สวนผักใบของต้นกล้าผักก็ฉีกขาดจนเละเทะไปบ้างแล้วจริงๆต้นกล้าของแตงกวาขึ้นฉ่ายถั่วแขกและต้นกล้าของมะเขือเทศก็ถูกก่อกวนแล้วเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ร้ายแรงแต่เมื่อฉินสือโอมองดูก็รู้สึกเจ็บปวดใจอย่างต่อเนื่อง แบบนี้นี่ตัวอะไรทำ ฉินสือโอเอ่ยถามอย่างกลัดกลุ้มใจ ชักนั่งยองๆบนพื้นและมองดูอย่างละเอียด จากนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า เมื่อวานฝนเพิ่งตกพื้นดินชื้นขนาดนี้น่าจะยังมีรอยเท้าทิ้งไว้เดี๋ยวผมลองหาดูได้แล้วอยู่ตรงนี้หาเจอแล้ว ชินสือโอจึงตามเข้าไปดูรอยเท้าเล็กๆหลายรอยปรากฏอยู่ที่ในสวน น่าจะเป็นรอยที่ตัวการสำคัญได้ทิ้งไว้